พอผู้กองน้องรักจับรักปี จะในนี้กินมาก็นากัน แสนเสียดายรักสนิทที่เคยติดพันรักประมาณเนื้อนาง ร่างแรมลา ไกลไกลซ่อนที่จนร่างแมงตำ ยังกวนกรำเลี้ยวหลังสั่งกัว เอจะในนำใจน้องลัดดาเมียนนามาสั่ง ปีมังเลย อยู่ดีๆที่ตะวัดตัดเราสิ้นคาดไม่ตี เจ้าพี่เอ้ย ปีมองล่องจมเจ้าเมยคิดว่าเจอนางอง นี่พี่ล่องรักจริง อันเต้าวันปันเกียร์ที่เลี้ยวรถ ก็มีกอดมานึ่งในน้ำใจผู้หญิง คิดว่าเจอนางองล่องรักจริงเจอผู้กองและน้องติง นี่เราโดนยิงลวง โบราณบอกว่าในน้ำใจหญิงมันนำกลิ้ง อยู่แก่ในใบบัวหลวง เราตูแก้วแกลบแทบจำกาตำรวงน้ำตาลวงเป็นไม้ ไล่วันมา ท่านมาไกลโซระยา ดูแล คุณโสครับค่ะ เด็กที่ไม่มีพ่อเด็กที่ไม่มีแม่ เด็กมีปมด้อยถูกต้องค่ะ คุณโสครับค่ะ เพื่อใยเด็กมันมีปมด้อย คุณโสกรุณาช่วยรับเป็นแม่เด็กคนนี้ได้ไหม คุณอาคม ครับ ก็เราพูดกันแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าไม่มีอะไร ฮะ ทำไมคุณพูดแบบนี้ คนเราอย่าเขียนด้วยมือและรูปด้วยเท้าไม่ถูกเรื่อง มันใช้ไม่ได้อะ โสแค่มาขออาศัย ไม่จะมาเป็นเมีย โสเข้าใจผิดแล้ว ผมเพียงแต่ขอร้องให้คุณรับเป็นแม่เด็กไม่ได้เป็นเมียผม แต่งั้นโสขอโทษ โสเข้าใจผิด โรยินดีจ้ะ จะรับเป็นแม่เด็ก มาลูกมามาเป็นลูกของแม่ แม่จะรักเหมือนลูกในไร่ของแม่จ้ะ ขอบคุณมากค่ะคุณโร คุณโรผมฝากลูกด้วย คุณไปไหน ผมจะตามไปฆ่าเมียชั่วกับชายชู้ คุณอาคม เมียคุณทิ้งคุณไปคุณโกรธเขาเหรอคะ ลงให้มันตกสิ เขาไม่ใช่เนื้อคู่ของเรา เราจะรั้งเขาไว้ก็เขาไม่อยู่หรอก ก็ทิ้งเราไปแล้ว เรารั้งเขาก็ไม่ถูกเรื่องตามไปฆ่าก็ไม่ถูกเรื่อง ลงให้ตกสิคะ ว่าเขามีผัวใหม่ได้คุณก็มีเมียใหม่ได้ อาวรณ์ร้อนใจไปใหญ่มีนารีเมืองไทยมันขุงลิงค่ะ
ไอ้นั้นก็ตก นารีเมืองไทยมันกุ้งลิงแต่ว่าแต่เยากูอยู่เหมือนลิงเพน แต่แหม่มขึ้นเปล่าได้แล้วเฟกู กูไม่กูครูนู่นแหละแต่แหม่ม ตายโอ่งแล้วว่าได้เหยียดครูวัด ไม่ใจรางมีจ้างเรือใหญ่ไม่ใจโรบมีอบตนใจ ไม่ใจรางเหยียดครูมึง รางปรีด เหยียดวัวได้ ไม่เหยียด เหยียดไก่จ้ะ ไม่เหยียด การเหยียดกูไก่ใช่ไหมลูกโรนไก่ตายอุ้ง แสดงว่าเหยียดโย่แต่แบบนั้น
เมียคุณมีผัวใหม่ได้คุณมีเมียใหม่ได้ไม่หรอกครับ ยาย ผมกวักโซกับลูกไว้กับยาย เลยไปไปได้ยายลูก ผมจะตามไปฆ่า เมียชั่วกับชายชู้ ก็ไปเลยลูก เนี่ย เบียร์กูใกล้ยังแล้วยังอยู่ตามมือนะลูก
เอาไปเจอปืน นั่นเนี่ยเขาเรียกคนเต้า แต่เด็กงามเด็กเขาเบี้ยถือปืน เนี่ยเต้าแบบเนี้ยก็เรียกว่าเต้ามู่เต้ามา เต้าเหยียดอีแหมม ให้เบี้ยถือปืนอีอีเก้ปรีด
ไปจ้ะลูกยิงให้เนียนพึดพึด เออ
ลูกทุ่นเลือเอามาตีหนีกันลูกกูยิงก้นปล่อยเรื่นเราโอ้มัน กูน่าตายกัน
ผมลาก่อนนะทุกคน กะลำตาทองทำไมไม่ตามคุณอาคมไปล่ะคะ
จะตามไปไหน คุณน้องอาคมแกไปยิงก็ ให้เราตามไปเป็นสมัครปักผวก แต่ผมติดร่างแล้วเป็นพวกกันไง แต่เรื่องอะไรเลยแต่ไปติดร่างเรื่องเพื่อน อยู่จีบแม่ไม้อยู่เจ้านี้ไม่ดีวะ
แม่ไม้อื่นไม่แน่ก็แต่แม่ไม้โสไม่ได้เด็กหรอก
ไม่ไม่ได้เด็กแม่ไม้รู้กับแม่ไม้อ้อมจะได้ แม่ไม้อ้อมก็ไม่ได้แตกเลือด ไอ้ต้องมึงช่วยกูดิ ช่วยไม่รู้ มึงขึ้นไปบนเรือนไปเถอะ ช่วยไม่รู้ ไปนั่งเล่นรอบบางใหญ่อ้อมไปเถอะ ถึงตัวเดียวมึงทำมาย่นเลือดลงหลัง ตัวเดียวใหญ่อ้อมลงมาเก็บย่นเห็นไหมกูกูปลำมัดอ๋อเลยอุบาท กูไม่กู ครูนู้นแหละ ไปแต่ตรงนู้นยังครูเอาอยู่นู้นไปได้ แต่เหยียดครูเลยแหละ หวังวังครูครอบดอนั่น ชาติวิน
สรยาปำนักรอปักแรง นาคมเดินทางจะแก่ มานาจิตด้วยความแค้นนันอุราติตามกาย ยิ่งจัวจากับใจกาลี ออกกับใจกาลี ที่มหาวิทยาลัย นักศึกษามหา ในมหาวิทยาลัย คือนักศึกษาปริญญาโท นาย นายอารัน กับนางสาวเพียงใจ กำลังปรึกษาหารือกันจะปรึกษากันว่าไงติดตามหาความเข้าใจต่อไปดีครับท่านผู้ชม หลายวันแล้วเรามาอยู่ที่นี้ ทุกราตรีได้ใกล้ชิด กนิษฐา น้องจากไกลมาอยู่นี่หลายเวลา แต่น้องอยากจะลา ปีคืนไปตานี้ พ่อกับแม่จะคอยแย่ แล้วมาว่า แค่น่าจะ คุณอรัญค่ะ ครับคุณเพียงใจ จะมาอยู่ที่นี่ศึกษาอยู่ก็ปีกว่าแล้ว ขณะนี้โรงเรียนกำลังปิดภาคเรียนฉันจะกลับบ้าน คิดถึงคุณพ่อคิดถึงคุณแม่คิดถึงพี่จำเรียง เอ่อถ้ากรุณาจะให้ผมไปด้วยได้ไหม คุณจะไปที่ ที่โพสุนทรเหรอคะใช่ มันไม่ใช่ใกล้ๆนะแล้ว ทางบ้านคุณนะผมไม่มีพ่อไม่มีแม่ ผมตัวคนเดียวฮะ ผมเป็นลูกกำพร้า ไปไหนผมก็ไปได้ ผมอยากจะไปส่งคุณเพียงใจให้ถึงนครโพสุนทรเลย ผมอยากจะไปกราบเท้าท่านขุนพลพระยาเดโช อยากจะไปกราบเท้าคุณแม่ผู้หญิงดอกจัน จริงเหรอจริงครับ คุณไม่กลัวไม่กลัวฮะ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ผมรักคุณกับคุณเพียงใจ เช่นกันค่ะแต่ว่าเรายัง ยังเด็กนะเรายังไม่จบการศึกษาถูกต้อง งั้นเราไปด้วยกันก็แล้วกันนะนะค่ะขอบคุณค่ะ จากแรงงานอย่าเรือบีเพื่อลูกมันปอบลูกพืชพันธุ์ นั่นดอกนะ แม่มีลูกแม่จะทุกข์ให้วิจารได้นะหัวควาย แม่ไม่เลย ลูกคุณอาและสติกาของแม่ สวัสดีฮะคุณแม่ มันเรียนลูกและมันรู้ ลูกต้องรีบรีบเรียนในขณะที่แม่ยังมีเรี่ยวแรง ทำงานส่งเสียลูกเล่าเรียนอยู่นะจ๊ะ ทรัพย์สินเงินทองไร่นาวัวควายแม่ไม่มี สิ่งที่แม่จะแบ่งให้กับลูกได้ก็คือยาเรือและแรงงานของแม่ ยาเรือแรงงานของแม่ทุกหยดจะขออุทิศฟรีเพื่อการเรียนของลูก นะลูกนะคุณอากับคุณแม่ แม่ตั้งใจว่า ลูกคุณอาจบการประถมศึกษาที่นี่แล้ว แม่จะส่งลูกไปเรียนต่อมัธยมที่ในเมือง แม่อยากให้ลูกได้เป็นนายตำรวจ ครับคุณแม่ ถ้าผมเป็นตำรวจผมจะจับตาหลำ กับยายหอม เรื่องอะไรลูกเล่นไพ่
แหมเหยียด ไม่ทันเป็นนายที่จับกูแล้ว กูจัดตาย ที่จับกูต้องคนใหญ่อ้อม เล่นไพ่ เล่นจริงทุกต้องคนใหญ่ต้องคนตาใหญ่อ้อมมาเล่นได้เล่นเปลือเล่นเปลือกูกัน แต่เบียร์ใหญ่อ้อมมามึมใจได้ หัวเพนนี่กูไม่เกี่ยว กูได้เล่นนี่กูทำใจกับใคร กับนั่งยูนกับกูเล่นกินกับเขาจอมือกับเขา เล่นอะไรไม่ต้องไปโจด หอบเบียดแม่ปัญญาหอบไปเลยได้ พัดกันผ่อนกัน พัดกันผ่อนเออพอกูหอบมันผ่อนให้กูพอมันหอบกูผ่อนให้มัน หอบเขงาบเลย กูก็พอได้เดี๋ยวหอบ อยู่นาบเลยไม่ใช่หอบมัน นักเรง อันเรื่องว่าปีหน้าใจเรารุ่นแล้ว ห้ามไม่รอดเออ แต่ถ้าบอกใจเรารุ่นไม่จัวใจลงแง่เลย ทีนี้นะกูได้เมียดูราอ้าว พระมันได้ทุกข์มากโลดได้เหยียดแตดแหมม น้องน้อยมันสั่นเอาตัวเจ้านี่แหละตัวมือเย็นนี่ไอ้เปรตเออ มันไรมากโลดไอ้มึงเด็กกันเลย มันน่าทำไหมกูก็รักดอกจึงยอกยาวน้องน้อยนะน้องน้อยอย่าจะ กินได้แปลกต่างนะน้อง ปีก็เล็กไปแบบนั้นเนี่ยน้องเออ เบอร์ปีก็เมียที่บ้านก็เล่เป็นทีวีแล้วนี่น้อง เล่เป็นทีวีเปิดเล่แล้วก็นอนนี่ ทำอะไรไม่ได้เลย นะน้องนะ ของปีที่บ้านก็เครื่องเติมหลังเออแต่ว่าข้าวดำฮะ ของอยู่นั้นเครื่องเรียนจริงแต่ว่าก็มันที่แล้ว ถึงจะเปรนิวกัน ของกูทำที่เอ็ดเกียดแหม่มข้าวดำ อืมจ้ะ
แม่โชครับทำไมลูก มีคนเขาพูดกันว่าผมนี่เป็นแค่ลูกบุญธรรมของแม่นะ ผมอยากจะรู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงผมอยู่ไหนชื่ออะไร คุณอาของแม่ ทำไมลูกทำไมคิดเรื่องอื่นนะลูกคะ คิดเรื่องเรียนสิ แม่โทรยาไม่ใช่แม่ของลูกก็จริงอยู่แต่แม่รักเหมือนกับลูกของแม่ ลูกเข้าใจไหม และแม่จะส่งเสียลูกจนถึงที่สุด หน้าที่ของลูกที่ต้องรับผิดชอบเดี๋ยวนี้ก็คือการเรียนนะลูกนะ เรียนให้จบ ในขณะที่แม่ยังไม่กำลังทำงานอยู่นะ แม่ส่งเสียลูกของแม่ อย่าเรือแรงงานของแม่ทุกหยดจะขออุทิศเพื่อการเรียนของลูก ต่อไปนี้ลูกอย่าถามแม่นะลูกตั้งใจเรียนนะครับคุณแม่คุณแม่คะทำไมลูกสาริกา ลุงหลำนี่เป็นพ่อของหนูจริงหรือเปล่าล่ะคะ ทำไมตาหลำเราบอกเด็กว่าเราเป็นพ่อเด็กเลยคะ
ครับผมได้ได้เด็กมีปมด้อยครับ เด็กไม่มีปอเด็กมีปมด้อย ผมกลัวเด็กจะมีปมด้อยผมเลยรับเพราะว่ามันโดกผม
ถึงรับบอกเขาเขาไม่เชื่อหรอก ลูกสาวอยู่ตั้งสวยทำไมคุณพ่ออยู่เหมือนขวดโหล
เหยียดแม่เหมือนเปรียบเลยกับขวดโล เด็กก็กำลังจากอีแรก ไอ้นี่ปองมันเลยนี่นี่นี่ ไอ้นี่ตีเอียดไอ้นี่ไอ้นี่จุกปืดมัน เหยียดแม่มันหน้ากั้งปลากัดพอดิ กูไปกั้งปลากัดวะเอาไปได้ดอง ขวดโลหน่อยนี่หน้ากั้งปลากัดอยู่แต่ว่าที่สิ่งเดียวนี่ขวดโลหน่อยนี่เลย เวลามาไม้เจ้าเรือนมันกี้นอนเมียเจ้าเรือน เหยียดมันกูกวาดเบืองต่างเรือนเนี่ย เอาไปจ้ะเอาไป
ลูกไปโรงเรียนได้แล้ว วันนี้แม่มีเงินอยู่แค่ห้าบาทลูกนะ ลูกแบ่งกันนะ ไม่เป็นไรอะแม่ห้าบาทผมให้น้องสามบาทผมเอา ผมเอาสองบาท ทำไมอะ พี่ต้องจ่ายมากกว่าน้องพี่ใหญ่กว่าน้องพี่ต้องจ่ายสามบาทน้องต้องจ่ายสองบาท
เลยลูกคนนี้เราเหยียดแม่มันจริงใจเอาอีกกัน เพเราเป็น เราที่บ้านกูแม่เบียบาท ไปที่โรงเรียนน้องว่าในไอ้บ้าวแม่ว่าให้กูห้าทิพกูจัดเหยียดแม่ม จัดเคยจัดน้องกู กูจัดห้าออกงามเลยเหยียดเต็นแม่ม น้องกูใจตันชอบจันเต้นี่กูปลอทุกวันตายปน ปลอปลื้อไปแล้วกูจัดมันกูตีบมันเหยียดแม่ม กูชวนไปอาบน้ำในเมืองหน้าบ้านกูก้มก็ไอ้กินน้ำ ไม่ได้ไรกูลบจากโรงเรียนเนี่ยมาทำทางกูในหน้า กูปอนกิ้วไอ้กิน ไอ้น้องมึงเออ เมากิ้วอ่ะเหยียดแม่มหยิกคบเด็กอ่ะมันพึ่งกาเดี๋ยวน้องมันนะ ใจกี่วันตายป่อน
ไปโรงเรียนได้แล้วลูก ผมลาแม่ไปโรงเรียนนะแม่นะลูกลาแม่ไปโรงเรียนไปลูกนะ ลูกคุณอานี่เป็นตำรวจนะครับแม่ ลูกสาริกาเป็นหมอเป็นพยาบาลค่ะ ถ้าหนูเป็นหมอแล้วก็ให้ลุงหลำค่ายหนูฉีดเข็มเดียวให้ตายโหงเลยอ๋อ
มันหรือได้กาบิดาละลูก นี่บิดาน้ำตาปราดปราดแล้ว เสียเฉยว่าลูกอีตำบิดา บิดาเปรต นี่บิดาตาดีเลยนี่ปะ
ลูกลาก่อนแม่ลาก่อนแม่ เนี่ยพวกเราเนี่ย อิมหมีพีมันเป็นผู้ชายชาตรีอกสามศอก แต่ช่วยทำงานฉันมั่งไม่ดีเหรอคะ หรือคิดว่าจะเกาะหลังฉันกินตลอดไป ฉันเลี้ยงลูกและเลี้ยงคุณด้วยมันไม่ถูกเรื่องนะ แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นแมงดาก็ได้ ได้เกาะหลังที่ฉันกินตลอดไป นะ ไม่อายในลูกผู้ชายอ่ะ
ชาติเวนกว่าป้า ไอ้กวนต่ำมั้งแต่ว่าปลากองเดียวหนาวตัวหนาวหมด ไม่ต่ำไรหยัดแหมม คนเปรต ปลากองเดียวหนาวตัวหนาวหมดไอ้หยัดแหมมเฮ็ดแหละตัวไหนหนาวแต่แต่มึงมาหยิบสัตว์ไอ้ผลเก้งไอ้หยัดแต่แหมมวายหนาวที่เปื่อนทำไร กูเก๋สัตว์ไอ้ผลเก้งอยู่นี่ ทำแต่รู้กูหวานกู กูบ่มเปี้ยวกูจีบแม่ไม้เนาะ การว่าไปจะทำให้ผิวดำเลย อยู่จีบแม่ไม้ดีวะ น้องโรเรยานั่น พี่จะแต่งงานกับน้อง นะน้องนะ ถึงว่าน้องเป็นไม้ก็ไม่ใหญ่ปีตื้อนี่ แต่งงานกัน นะน้องนะ ยังจัดยังมอน นะ นะน้องนะ นอนกัน ต้องคน กูลงไปเลยใต้ทุนก่อนเพื่อให้ต้องตราบ
เหยียดที่แม่ม
เล่งเอานี่ ปักกับ เคยกูวะ น้องโรยาตีรัก เราจะครองรักเป็นอาณาจักร พี่จะเป็นพระราชา ปะ น้องจะเป็นพระราชินี พระราชานั่งทีเก้าอี้เล็ก มาเล็กมากลุ่มรุมกันแจ้งก้อยเหยียดเตดแหมม กูจัดใต้โห้งนะไอ้ปรีตนะ พี่จะเป็นพระราชาผู้ที่ครองราชย ไอ้นายใหญ่เป็นราชินี ที่พระรา ปะ
ปีจะตั้งปราตราได้ปาดเยี่ยมเตรียมยอดกลวย นำร่องน้อยโอเม็ดไปเหยียดกันบนล่า
เหยียดที่แม่งกูจัดตายโอ้จริงไงเปรตนี่
ลูกว่าดื้อตื้อดีแต่เราตีแม่มันโกรธเราจะโทษใครได้ เทงหน้ามาภายหลัง คืนนั้นจะไม่น่าเมาเลยเด็กนะ
ครับ
คืนนั้นฉันเมาหนัก แล้วก็มาคว้าโดยจำเรียงจนเธอมีลูก ทีนี้ลูกที่เราช่วยกันทำในขณะที่เมานี่อารมณ์ของลูกคล้ายคลึงกับเหล้า หัวดื้อว่าไม่นอนสอนไม่ฟัง
ครับ มันทำด้วยความอารมณ์เมาเหรอ ทำด้วยเหล้า มันต้องหรือมันก็เหล้าข้าวไปนั้น คนเมาอะไรได้
ผมเมาหนัก
ครับ คนเมาแล้วทำให้เสียหายเป็น ไอ้บอยหน่วยก็ไม่เห็นผมเมา อันที่ได้หน่วยมัน
ใช่กันแล้ว
เหยียดหัวเลย ว่านก็ ใจพอเหยียดจะเมาทีแล้ว ไม่ใช่ก็เมาเลยเฉยแต่มันง่ายว่าเล่าข้าวคุมดอพอเราแย่งเขาในหีหัว
ก็เหยียดหัวเลย
ไม่กล้าปลอเมาที่พอแกเหยียดหัวพอแกโกรธแม่ดอก เราจะแม่ไม่เหยียดหรือแกเหยียดหัว
มึงไม่รู้จริงอย่าเล่นว่าเหยียดแม่กูแทงเอาเรา
คุยเหล่าให้ฟังเออเหล่าแต่ทำเตรียมจัดที่ ว่าเรื่องปัญหาที่ผมได้ทันหัว
คือว่าพอเราได้แต่แม่
โตกเลย พอไม่ได้ปรือกับยามึงอะ
ไอ้เปรต คุยเหล่าให้ฟังไม่เหล่าแบบหรือแบบ
เออเหล่าตา ทีนี้พอเราวันมาได้แต่แม่ถึงแม่เราวันแก เป็นลูกเต้าคนเดียวของผู้ใหญ่บ้านป่ะ เออพอตามึงเป็นผู้ใหญ่บ้านเออเป็นผู้ใหญ่บ้านไง